ปกตินะคะถ้าเกิดว่าชาวสวนเริ่มปลูกโกโก้กันเนี่ยค่ะปัญหาที่จะเจอนะคะก็จะต้องเจอพวกกลุ่มโรคและแมลงนะคะซึ่งปกติเนี่ยค่ะจะมาช่วงฤดูฝนโรคส่วนใหญ่ที่โกโก้จะเจอก็คือจะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราก็จะมีราหลายแบบเช่นโรคกิ่งแห้งตัวนี้จะเป็นเชื้อราที่เข้ามาทางปลายกิ่งปลายยอดนะคะแล้วก็จะทำให้กิ่งเนี่ยจะตรงปลายยอดจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ค่อยๆตายไปนะคะหรือโรคที่เป็นโรคผลเน่าดำตัวนี้ก็จะเกิดจุดฉ่ำน้ำบริเวณผิวผลนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เกิดได้ทุกส่วนแต่ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอคือปลายผลแล้วจะค่อยๆถูกทำลายก็คือตัวปลายผลจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เริ่มมีสีเขาเรียกเป็นสีเน่าดำเกิดเชื้อราเกิดขึ้นนะคะวิธีการจัดการส่วนใหญ่เราก็จะใช้สารชีวภัณฑ์ก่อนนะคะก็เช่นไตรโคเดอร์มาก็คือเป็นเชื้อราที่เอาไปกำจัดเชื้อราอีกทีนึงแต่ถ้ามันหนักมากๆเนี่ยก็อาจจะใช้สารเคมีที่มีส่วนประกอบของสารประกอบทองแดงนะคะที่สามารถที่จะไปควบคุมเชื้อราได้ค่ะ
แล้วโรคและแมลงที่เข้าทำลายต้นโกโก้มีชนิดใดบ้างครับ
คือนอกจากโรคที่เกิดจากเชื้อราที่เกิดขึ้นเยอะในในผลโกโก้แล้วนะคะก็จะมีส่วนของแมลงศัตรูพืชนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลี้ยแป้งแล้วก็เพลี้ยอ่อนที่จะเข้าไปทำลายตรงผลโกโก้ตั้งแต่ระยะผลอ่อนหรือแม้กระทั่งยอดใบโกโก้ก็เข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงตามส่วนต่างๆนะคะแล้วจะทำให้ผลเนี่ยฝ่อไปหรือแม้กระทั่งตัวเพลี้ยทั้งหลายเนี่ยค่ะที่เข้าไปกินเนี่ยก็จะปล่อยน้ำหวานออกมาจากนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดราดำตามมาอีกนะคะวิธีป้องกันกำจัดนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพยายามกำจัดแมลงพวกเพลี้ยพวกนี้ค่ะด้วยอาจจะเป็นสารชีวภัณฑ์ก่อนเช่นพวกเคโซฟนะคะไม่ได้จริงๆเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีเพราะว่าตัวโกโก้ต้องการการผสมเกสรด้วยแมลงธรรมชาตินะคะฉะนั้นถ้าเจอแมลงศัตรูพืชพวกนี้ค่ะเราจะพยายามกำจัดตั้งแต่ต้นๆคือถ้าเจอแล้วเราอาจจะกำจัดมดเพราะมดเนี่ยจะเป็นตัวพวกพาพวกเพลี้ยอ่อนแล้วก็พวกเพลี้ยแป้งเนี่ยขึ้นมาอยู่บนต้นประมาณนี้ค่ะส่วนสัตว์ศัตรูพืชที่เราจะเจอเยอะที่สุดจะเป็นกระรอกแล้วก็หนูที่จะเข้ามากัดตรงผลนะคะโดยส่วนใหญ่เกษตรกรจะใช้กับดักแล้วก็จากนั้นก็เอาไปบริโภคหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่น
แล้วลักษณะการเข้าทำลายของหนอนเจาะลำต้นมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
หนอนเจาะลำต้นตอนนี้ค่ะส่วนใหญ่เกษตรกรจะเจอทีหลังหลังจากที่ต้นโกโก้เนี่ยเจริญเติบโตมาได้ระยะหนึ่งแล้วส่วนใหญ่ถ้าจะเจอนะคะเราจะเจอเป็นรูแล้วก็จะมีขุยไม้อยู่ตามโคนต้นจริงๆแล้วเกษตรกรควรจะตรวจแปลงนะคะแล้วถ้าเจอนะคะหนอนเจาะโคนต้นเนี่ยส่วนใหญ่มาจากด้วงเป็นแมลงปีกแข็งที่จะเข้ามาแล้วก็จะมาวางไข่แล้วก็เกิดเป็นหนอนหนอนก็จะกินเนื้อไม้แล้วจากนั้นถ้ามันกินเข้าไปในลำต้นมากๆเนี่ยต้นก็จะตายวิธีการจัดการเบื้องต้นนะคะขั้นแรกเลยเกษตรกรส่วนใหญ่จะใช้ลวดค่ะแทงเข้าไปแล้วก็หนอนก็จะตายไปตามรูที่เขาแทงเข้าไปหรือถ้าไม่งั้นอาจจะต้องใช้ ยาฆ่าแมลงประเภทดูดซึมค่ะ ก็คือฉีดเข้าต้นเลยเพื่อให้มันให้หนอนที่อยู่ข้างในเนี้ยตาย เพราะถ้าเราแก้ไม่ทันต้นก็จะตายทั้งต้นเนี่ยค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ตรวจแปลงบ่อยๆค่ะ แล้วคอยดูโคนต้นว่าเกิดอะไรขึ้น
มวลยุงโกโก้ส่งผลเสียต่อโกโก้หรือไม่ครับ
มวนยุงอะค่ะจะเป็นแมลงที่จะเป็นเขาเรียกเป็นแมลงประจำสวนโกโก้นะคะ ถ้าเราสังเกตได้เนี่ยมันจะรูปร่างคล้ายยุงค่ะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ยุง มันเป็นแมลงกลุ่มมวนนะคะ แล้วก็จะตัวเล็กๆขนาดเท่ายุง ซึ่งแมลงตัวนี้ค่ะจะไปดูดดูดน้ำเลี้ยงที่ผิวโกโก้ แล้วจะทำให้เป็นจุดสีดำๆเหมือนจุดจุดกระจายกระจายเป็นสีดำสีดำอะค่ะ ซึ่งถ้าปริมาณมันไม่มากพอมันก็จะไม่ได้ส่งผล เสียต่อตัวผลโกโก้นะคะ แต่ถ้ามันมีมากๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เกิดบาดแผล แล้วก็ทำให้มีเชื้อราเนี่ยเข้ามาทำลายต่อหลังได้ค่ะ
เชื้อราที่เป็นประโยชน์กับต้นโกโก้มีเชื้อราอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะคะเราจะมีสารชีวภัณฑ์ตัวหนึ่งที่จะค่อนข้างปลอดภัยต่อเกษตรกรนะคะ แล้วก็จะเป็นราที่เอาไปควบคุมเชื้อราโรคพืชที่อยู่ในดินนะคะ แล้วก็เราได้ทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการแล้วเนี่ยเชื้อราที่ถามมาเนี่ยก็คือราไตรโคเดอร์มานะคะ ตัวนี้จะเป็นสารชีวภัณฑ์ที่ปกตินอกจากจะควบคุมเชื้อราโรคพืชทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะทำให้รากพืชที่มีเชื้อราตัวนี้อยู่อะค่ะจะทำให้ต้นพืชเนี่ยแข็งแรงกว่าที่ไม่มี เพราะมันจะช่วยคล้ายๆละลายธาตุอาหารขึ้นมาเป็นเหมือนปุ๋ยชีวภาพด้วยทำให้ต้นไม้แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยค่ะ
แล้วการจัดการแปลงโกโก้ที่ดีควรเริ่มต้นจากอะไรครับ
ก็จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกษตรกรอยากได้ผลผลิตโกโก้ที่ดีนะคะ เริ่มต้นการวางแผนการจัดการแปลงที่ดีนะคะ ก็คือวางแผนการจัดการเรื่องการให้น้ำ การให้ธาตุอาหารนะคะ แล้วก็หมั่นตรวจแปลงบ่อยๆค่ะ ถ้าเราเห็นความผิดปกติของเขาแล้วเนี่ย เราจะได้แก้ไขและป้องกันได้ทันค่ะ